นางสาวยูเวินเซีย มิสไชน่า ตัวแทนจากประเทศจีน เป็นผู้ได้รับตำแหน่งมิสเวิลด์ สองพันสิบสอง ซึ่งถือเป็นนางงามคนที่สองจากประเทศจีนที่สามารถคว้ามงกุฎจากเวทีมิสเวิลด์ไปได้สำเร็จ โดยนางสาวจางซี่หลินเป็นหญิงสาวจีนคนแรกนะคะที่สามารถคว้ามงกุฎจากเวทีนี้ไปได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สาวจีนเจ้าของตำแหน่งมิสเวิลด์ สองพันสิบสอง อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ เป็นชาวมณฑลเหลียวหนิงทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ขณะนี้กำลังศึกษาวิชาดนตรีเพื่อประกอบอาชีพครูสอนดนตรีในอนาคต สำหรับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งตกเป็นของนางสาวโซฟีอลิซาเบธมูจากแคว้นเวลส์ของสหราชอาณาจักรนะคะ และรองอันดับสองคือนางสาวเจสสิก้ามิเชลคาฮาวาตีจากประเทศออสเตรเลียค่ะ ส่วนตัวแทนจากประเทศไทยนางสาวณฉัตรวาเนซ่าเมืองโคนนะคะ ไม่ผ่านการเข้ารอบคัดเลือก สิบห้า คนสุดท้ายและไม่ได้รับรางวัลใดค่ะ การประกวดมิสเวิลด์ในปีนี้จัดขึ้นที่เมืองออโดสนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อในด้านการทำเหมืองแร่ ซึ่งอยู่ในเขตทะเลทรายโกบีและเขตปกครองตนเองของมองโกเลียในประเทศจีนค่ะ